ครับเนาะที่บ่อบำบัดนะ อย่าลืมเตรียม ถุงมือ ยาง บูทให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าอะไร ถ้าใส่ผ้าใบพรุ่งนี้ก็จะไม่มีรองเท้าใส่ ก็จะกลายเป็นข้ออ้างของอีกวันหนึ่งว่า วันนี้ไม่มีรองเท้าใส่ครับลูกพี่ ไม่ได้เตรียมมานะครับ เราทำงานเราต้องเตรียมเราต้องรู้ละพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5ไม่มีใคร1แล้ว8หรอก มันต้อง1แล้วก็2แล้วก็3แล้วก็4นะครับเนาะคนที่จะข้ามได้มันคนไม่วางแผน นะครับ เราต้องไป1 2 3 4เราต้องมีบูทใช่ไหมมีถุงมืออะไรให้เรียบร้อยนะครับ เรื่องที่2ห้องน้ำเรามีผู้ชาย3คน ผู้ชาย3ห้อง ผู้หญิง3ห้อง จะผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ต้องรักษาความสะอาด เข้าแล้วก็ต้องลาดให้เรียบร้อย ใช่ไหมมีคนลืมไหม มี มันมีคนลืมแน่นอน นะครับจะถ่ายหนักถ่ายเบา จะอะไรก็ช่างนะครับเนาะ ออกมาแล้ว ลาดให้เรียบร้อยตรวจสอบให้เรียบร้อยสงสารคนทำบ้างคนทำมี1คนดูแลคนทั้ง40 50คน นะครับเนาะฝากเรื่องนี้ด้วย เรื่องที่3บ้านพักแรงงานแคมป์เนาะแคมป์เราตอนนี้คนเยอะละ คนก็เริ่มเยอะ เนาะ ผมฝากเรื่อง พวกปลั๊กไฟสายไฟ หรือว่าพวกหม้อหุงข้าวหม้อต้ม ใช่ไหมช่วงนี้อากาศมันร้อน อากาศมันร้อนมันจะเกิดอะไรขึ้นไฟไหม้ แต่ใครอยู่พระราม8สมัยก่อนเสียบปลั๊กทิ้งไว้ล็อกห้องอีก ปีนแทบไม่ทันนะครับเนาะ ฝากเรื่องนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นกระทะอะไรต่างๆเนี่ยออกมาแล้วก่อนออกเราต้องตรวจสอบละ เอ๊ะวันนี้เราจะเอาอะไรไปบ้าง เอ๊ะวันนี้เราจะดูอะไรบ้าง จาก หนึ่งเราก็ต้องดูห้องละเสียบปลั๊กทิ้งไว้ไหม เสียบหม้อหุงข้าวทิ้งไว้ไหม นะครับออกมาเดี๋ยวไฟไหม้มาไม่ทันนะยังไงก็ไม่ทันแหละผมให้เลย นะครับเนาะอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่อง กินเหล้านี่แหละนะครับอย่ากินเหล้าจนให้เขาร้องเรียน นะกินให้มันพอประมาณ เนาะเดี๋ยวเขาร้องเรียนมามันจะอยู่ยากและอยู่ลำบากถึงเรื่องถึงตำรวจ มันก็จะยาวอีกนะครับเนาะก็ประมาณ3เรื่อง4เรื่องนี่แหละ เนาะมีใครสงสัยไหมอ้าวต่อไปเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรบ้าง ยกมือนะเอาทีละคนยกมือ
กินเหล้ากินเหล้าห้ามเสียงดัง
อ่า